โอเคก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะก็ผมพี่แบงค์เนาะจากเพจ อ่ะตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะก็อ่าก็สวัสดีปีใหม่กับพี่ๆทุกท่านเลยเนาะที่ เอ่ออ่ะผ่านไปแล้วก็ปี สองห้าหกสี่กันนี้ก็เรามาเริ่มศักราชใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะก็จริงๆเอ่อตอนตอนนี้ก็คือผมผมยังเที่ยวอยู่นะยังยังอยู่เชียงใหม่ก็ ก็เกือบเกือบอาทิตย์หนึ่งละอยู่ที่นี่ก็คิดว่าน่าจะปักหลักอยู่ที่นี่อีกสักอีกสัก อีกสักเกือบเกือบอาทิตย์เนาะก็ฝากประชาสัมพันธ์คลาสคลาสออนไลน์เนาะก็คือรุ่น อ่าคลาสออนไลน์รุ่นห้าตอนนี้ก็คือ เอ่อตอนนี้ก็ยังเปิดรับสมัครเนาะแต่ว่าในในใน plan ใน plan ของผมก็คือเอ่อจะปิดรับสมัครประมาณวันที่พอดีมีมีพี่ๆ เอ่อหลายคนที่เราบอกว่ารอกลางเดือนแล้วกันก็ อ่ะก็ประมาณวันที่สิบหกเนาะวันประมาณที่สิบหกก็อ่าเดี๋ยวผมจะปิดปิดรับสมัครก็วัน ตรงกับวันวันอาทิตย์ที่สิบหกเดือนมกราเนาะก็อีกอีก อีกประมาณอาทิตย์หน้าก็วันอาทิตย์หน้าแล้วกัน ก็จะปิดปิดรับคลาสเรียนออนไลน์รุ่นนี้แล้วก็ เอ่อตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็คืออ่ะมามากันเยอะมากันเยอะแล้วแล้วก็เอ่อรุ่นนี้ก็จะมีอ่ะวางแผนหน้างานกันเหมือนเดิมอยู่ด้วยกันหน้างานเหมือนเดิมนะครับก็ อ่ะสามเดือนก็คืออ่าไลฟ์แผนการเทรดก็มกราจนถึงมีนาจนถึงสิ้นมีนาแต่ว่าพิเศษตรงที่รุ่นรุ่นนี้ก็คือเราจะอยู่ในไลน์กลุ่ม เอ่อหกเดือนเนาะจนถึงเดือนสิ้นเดือนมิถุนาเลยเพราะว่าเพราะว่าช่วงสามเดือนหลังเนี่ยผมอาจจะไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยเนาะก็มี plan จะไปเที่ยวต่างประเทศก็ ก็ อ่าฝากประชาสัมพันธ์กันนิดนึง อ่า อันนี้ในในทางเพจทางเพจ ตามผมลงทุนก็ผมยังช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยว่างอัปอัปเดตข้อมูลเนาะแต่ว่าในแผนทองก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอัปเดตแผนทองที่มีการคุยกับนักเรียนรุ่น รุ่นห้าเมื่อเมื่อตอนช่วง สักสองทุ่มวันนี้พอดีวันนี้ไลฟ์ช้าหน่อยเพราะว่าเอ่อยังติดยังติดเที่ยวอยู่เนาะ ก็แต่ว่าแต่ว่าก็คือโอเค win win กันครับ win win กันไปวันนี้ อ่าทีนี้ อ่าใครที่จะจะสนใจที่ที่จะเรียนเนาะก็ติดติดต่อตามตาม contact อันนี้ได้เลยก็คืออันนี้จะเป็นเบอร์โทรของผมเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น ไลน์ ไอ ดี อ่ะก็ติดต่อกันเข้ามาได้ฮะ อ่าส่วน อ่าใครที่สนใจอยากจะเปิดพอร์ตเนาะของของกับทาง X เอ็กซ์ เอ็ม เนาะก็สามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปเหมือนอย่างนี้อ่ะคลิกลิงก์ อ่ะคลิกอย่างนี้ปุ๊บจะมีลิงก์ลิงก์ลงมาข้างล่างประมาณนี้ อ่าเนี่ยก็พี่ๆก็ คลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลยก็เพื่อเปิดพอร์ตกับทาง อ่าผมเป็น ไอ บี ของทางทั้งทาง เอ็กซ์ เอ็ม แล้วก็ทั้งทาง Avatrade เนาะก็ อ่ะใครสนใจอยากจะอ่า เข้ามาเป็น partner ด้วยกันหรือหรือเข้ามาเข้ามาเรียนหรือเข้ามาเป็น เปิดพอร์ตก็ติดต่อผมได้เนาะ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวก็ไปดูคลิปแผนที่ที่เรามีการประชุมประชุมแผนกันเมื่อเมื่อตอนช่วงหัวค่ำกันเนาะก็ไปดูไปดูแผนการเทรดกันโอเคครับก็โชคดีปีใหม่ ทุกท่านครับผมขอบคุณครับของแถว หนึ่งพันแปดร้อย
อืม
ก็สวยเพราะนั้นก็เลยก็เลยผมผมส่วนตัวนะผมผมเลยมองมองว่าไอเดียของชุดนี้เนี่ยเฮ้ยถ้า
อืม
ถ้ามันเล่นขาห้าจบของ time frame สามสิบนาทีนะ เท่ากับว่าไอ้ตรงนี้มันเล่นเป็น
อืม
double bottom ปั้งปั้งปั้งแล้วก็ดีดสู้คราวนี้
อืม อืม
ส่วนตัวผมคือผมไม่เห็นกราฟตรงนี้นะเพราะว่าผมอยู่อยู่ข้างนอกเมื่อกี้ อ่าเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะได้เห็นว่าเฮ้ามันลงมาถึงตรงนี้ ก็เลยไอเดียไอเดียก็เลยมองว่าอ่าโอเคชุดนี้น่าจะเป็นการเล่นรอบ
อืม
rebound อ่าทีนี้มาดูมาดูตรงนี้นิดนึง
อาจารย์คะแต่ถ้าเราดูไอ้ time frame ห้านาทีอ่ะ มันเกิด
อือฮึ
bull div ในห้านาที
อ่าบูได้ห้านาทีในใน
ซึ่ง
cycle ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ซึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดมันอ่ะมันอยู่ตรงหนึ่งแปดศูนย์แปดอาจารย์
หนึ่งแปดศูนย์แปดอ๋อก็
ที่พี่วัดได้
high
อืม
ก็ก็ก็ high เดิมก็ high เดิม อ่าหนึ่งแปดศูนย์แปดก็ high เดิมจริงๆถ้าถ้าใน time frame ของห้านาทีเนี่ย คือมองว่ามองว่าถ้ามันจบตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ตอนนี้กำลังเล่น time frame ห้านาทีนะไอชุดที่มันกำลัง rebound ตรงนี้อาจจะขึ้นมาเป็นขาที่หนึ่งหรือขา
ครับ
A ของ cycle ใหม่ ถูกไหม
อืม
อ่าถ้ามันขึ้นขาที่หนึ่งหรือขา
อืม
A ของ cycle ใหม่เนี่ยมีโอกาสที่มันจะย่อลงมาอีกขาหนึ่ง
ลงอีก ยก โล
อ่าแล้วก็ยก low ของห้านาทีแล้วก็ค่อยขึ้น
อา
อ่าจริงๆถ้า
อ๋อแล้วถึงไปหนึ่งแปดหนึ่งสี่ใช่
อ
ใช่
ไหมของสา
า
ใช่ใช่
มสิบนาที
คือคือคือตอนนี้ใครที่ยังถือมาจากเมื่อวานก็ทนทนทนจริงๆจริงๆอ่ะวันนี้น่าจะ ผมคิดว่าน่าจะปล่อยกำไรปล่อยกำไรได้คนที่ว่าได้ได้ของที่ทุนทุนต่ำๆประมาณหนึ่งแปด หนึ่งแปดหนึ่งสาม หนึ่งแปดหนึ่งสี่จนถึงหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะหรือว่าใครเล่นซอยไม้ซอยไม้เมื่อวานอ่ะก็ผมคิดว่าน่าจะได้กำไรกันวันนี้ อ่าส่วน
อืม
ส่วนชุดที่ส่วนชุดที่กำลังเข้ากำลังจะเข้านะตอนนี้เนี่ย หนึ่งห้าหนึ่งอ่ะไปดูภาพใหญ่ก่อนใน time frame สี่ชั่วโมงก่อน
โอเค
อ่ะดูภาพใหญ่ก่อนเราจะได้เราจะได้รู้รู้ทิศทางว่าอ่ะโอเคภาพใหญ่เป็น
กราฟมันโคตรทุเรศเลยอ่ะ
ครับ
เออภาพใหญ่พี่ดูดิเห็นไหมโอ้โหแท่งเทียนแบบน่าเกลียดนะ แท่งเทียนล่าสุดของ
อืม
time frame สี่ชั่วโมงนี่คือเฮ้ยไม่ไม่ไม่สวยเอาเลยอ่ะไม่สวยเอาเลยแต่คือลองมองลองมอง day นิดนึงที่มองถ้ามอง day เนี่ยหนึ่งเมื่อวานเป็นแท่ง sell off อ่า day เนี่ยเมื่อวาน day เนี่ยเมื่อวานเป็นแท่ง sell off แล้วก็
อื้อฮือ
นี่เห็นไหมเมื่อวานนี่คือเท่าเท่ากับเท่าไหร่มันกินแท่งนี้กินแท่งนี้หมดเลยแล้วก็เล่นจนถึง low เกือบเกือบ
อืม กินหมดเลย อืม
low ของแท่งนี้ เท่ากับว่าเฮ้ยในใน
อืม
cycle ของเมื่อวานนี่คือแท่งเดียวเนี่ยกินกินหนึ่งสองกินแท่งเขียวแล้วก็กิน pin bar เกือบเกือบกิน pin bar นะแต่ว่า pin bar ชุดนี้ยังทำงานอยู่คือยังไม่ตบหลุด low ของ pin bar
ยังยกโล
ใช่ยังไม่ยัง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 ยก
ใช่
low อยู่เนี่ย pin bar ตรงนี้มันอยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปดเก้าโดยประมาณ อ่าหนึ่งเจ็ดแปดเก้าโดยประมาณฉะนั้นคนที่คนที่จะ
ครับ
run run หน้า run หน้า buy ขึ้นไปเนี่ย ให้ให้พึงให้พึงระวังให้พึงระวังนิดนึงว่าโมเมนตัมของการขึ้นชุดนี้เฮ้ยเริ่มไม่สวยแล้ว
อืม
แล้วก็ให้ระวังให้ระวัง price pattern ของของ day คือ price pattern day อันตรายมากเลย คือ คือ price pattern day นี่อันตรายมาก คืออาจจะมาอย่างนี้เลย ปึ้งปึ้งปั้งปั้ง
เอ็ม
ผมกลัวมาเล่น
อ๋อ
เออ ผม
อ้าว
เออ ผมกลัวมาเล่นท่านี้มากเลย
อ้าว
ใน day
Head and Shoulder ดิแชมพูดิทรงแชมพู
เออ ใช่ แล้วก็ แล้วก็พี่ พี่ลองมอง ลองมอง history ของมันนะ history ของมันเนี่ย ถ้า ถ้าณแนว ณ ราคาที่มันขึ้นไปถึงแนวต้านแล้วมันโดน sell off มาเนี่ยเอ้ยวันถัดมามันจะมีแท่งเขียวสวนก่อนเนกอะไหมวันถัดมาจะมีแท่งเขียวสวนก่อนเพื่อเพื่อเพื่อรักษาเพื่อแบบอะไรนะ
ครับ เสมอ
ยังบอกว่าเฮ้ยกูยังไม่ลงเฮ้ยเอาขึ้นก่อน เออกู
หลอกล่อ
เลี้ยงคนเลี้ยงคนอาจารย์
เออเลี้ยงใช่เลี้ยงเลี้ยงคนก่อน เออ เนี่ยประมาณประมาณเนี่ย
อ๋อตบหัวแล้วลูบหลัง
เนี่ย เนี่ย
ตบไปก่อนเมื่อคืนวันนี้ลูบหลัง
เออ
เออ เนี่ยประมาณแท่งนี้เห็นไหมแท่งแดงนะ
เออ
เนี่ยแท่งแดงแล้วก็อะไรฮะแท่งถัดมามีแท่งเขียว
อ่า
แท่งเขียวแล้วแท่ง
เขียวเต็มแท่งนะ
อ่าเขียวเต็มแท่งด้วย แล้วแท่งถัดมาเป็นอะไร แดง แล้วก็ปั้งเลยเออ
อืม
เนี่ย แล้วก็นี่ตรงนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมเขียวแดง
เออ
แล้วก็ปั้งแดงมา เนี่ยก็เหมือนกัน เขียว แดง อ่า แล้วก็เลี้ยง แล้วก็ปั้ง เนี่ย เนี่ยมาเล่นมาเล่นคือ
เออ
ให้มาให้มองให้ให้มอง history ของทองคำไว้ แล้วก็แล้วก็อย่าลืมว่า เออ ถ้าถ้าคือตอนตอนเนี้ยเหมือนกับว่าให้เงินเงินเงินที่เข้ามาตอนเนี้ยไม่
อืม
ทั้งทั้งทั่วโลกเลยนะ ผมคิดว่ามันเป็นเงิน
ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นเงินร้อน เงินแบบว่ารีบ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 เล่นรีบรีบจบเร็วเร็วเร็วอ่ะนึกออกปะ
ฮอตเหรอ วันนี้ รีบทำกำไร
เออรีบรีบเล่นแล้วก็รีบรีบทำกำไรแล้วก็แยกย้ายอะไรประมาณนี้ ก็เลยก็เลยมองว่า เอออาจจะมีคือคือผมคิดว่าเมื่อเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ตามที่รายย่อยมีการคิดว่าเฮ้ยตลาดมันเป็นขาขึ้นแล้วก็ broke up เป้าแบบนี้นะ โอ้โห คือผมใจไม่ค่อยใจไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยมองฝั่งดีเท่าไหร่ แล้วก็ถ้ามองเมื่อกี้เห็นพี่แมวใช่ไหมส่งส่งยอดสรุปของเซ็ตยอดสรุป ที เฟกอะ
อืม
ไอ้ข้างบนน่ะคือ volume เพียบเลยนะ ประเด็นคือไอ้ volume หนาๆตรงนั้นน่ะ volume short หรือ volume long <laughs> เออ
บออ๋ออ๋อในไอไอไอทีเฟกเนี่ย
ทีเฟกใช่ อ่า
ทีเฟกมันไอฝรั่งมัน short ทั้งทั้ง ทีเฟกทั้ง single stock future เลยเพราะละมันเพราะมันสูงแล้วไง
อืม ก็เลยก็เลย อ่าฮะ
จะถึงพันแล้วมัน short เลยสะสม
ใช่ ก็เลยเนี่ยไอไอไอชุดตรงเนี้ยโอเค ถ้ามันถ้ามันยังยืนอยู่บนอยู่บน trend line ของการขึ้นของ แต่ว่าการขึ้นชุดเนี้ยใน day มันไม่แข็งแรงแล้ว ใน day เนี่ยไม่แข็งแรงแล้ว ทีนี้ในในสี่ชั่วโมงเองเนี่ย ให้ให้มองว่าเฮ้ยสี่ชั่วโมงมันยังเป็นการ oversold ยก low อยู่ ถูกไหมอ่ายังเป็นการ oversold ยก low แต่ว่าในไอเดียอยู่อย่างหนึ่งคือ อาร์ เอส ไอ ยังไม่ oversold แล้วก็ตรงแล้วก็ไอตัวตัว fund flow เองเนี่ย มันก็กำลังเริ่มจะงัดกำลังเริ่มจะงัด ก็เลยมองว่าเฮ้ยตรงนี้อาจจะมีการเลี้ยงเลี้ยงตัวก่อนมาถึงแถวนี้ แล้วก็ค่อยมาเล่นมาเล่นตรงไหนฮะ เห็นไหมไอตรงแนวแนวแนว volume โซนนี้เห็นไหม
อืม
อ่าคือเท่าไหร่อ่าหนึ่งแปดหนึ่งเนี่ยหนึ่งแปดหนึ่งสามจุดห้าโดยประมาณ ก็ตีว่าหนึ่งแปดหนึ่งสี่เพราะนั้นก็เลยมองว่า target ในการขึ้นของชุดนี้อาจจะเด้งมา อาจจะเด้งมาถึง
อืม
หนึ่งแปดหนึ่งสี่ก็อีกประมาณสิบเหรียญอีกประมาณสิบเหรียญแต่ว่า
อืม อืม
risk risk ของถามว่า risk risk ของชุดนี้คือเท่าไหร่ก็คือหนึ่งเจ็ดเก้าแปดนะอ่าตามตาม
อืม
low ตามตาม low ตาม low ของมันอ่าแล้วก็อ่าถ้ามองถ้ามองจากตรงนี้ถ้ามองจากตรงนี้ ในในมุมของ อาร์ เอส ไอ เองตรงนี้นะ relative ของมันคือปึ้งมันมันมันคืออะไรฮะปั้งนี่ฮะนี่นี่คือทำ double bottom แต่ว่าแต่ว่าโมเมนตัมของมันคืออะไรฮะงัดขึ้นอ่าโมเมนตัมของมันงัดขึ้น
อืม
แล้วก็ในใน time frame หนึ่งชั่วโมงเองไอ้ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันยังไม่เล่น overbought นะ
อืม
อ่าเท่ากับว่ามันกำลังฟอร์มกรอบของ time frame สามสิบ นาทีอยู่ ปั้งปั้งเนี่ยก็เลยมอง
อืม
target ข้างบนเลยหนึ่งแปดหนึ่งสี่เพราะนั้นอ่าก็เลยมองมองแผนการเทรด แผนการเทรดก็คืออ่ะเราย่อยไปดูที่ time frame สาม สามอ่าสิบห้านาที
สี่เร็วรีบมา
เอออ่ะ
จานต่อต่อต่อ
อ่ะโทษที
สี่ชั่วโมงถึงไหนละ
เออ โทษทีพี่เมื่อกี้ เมื่อกี้
แบตหมดเหรอ
แบต แบตหมด
ว่าแล้วตอนนี้แบตมียังอ่ะ
ตอนนี้เสียบเสียบปลั๊กแล้ว
อ๋อเสียบปลั๊กโอเค
อืม ต่อนี่ก็คุยคุยกันหน้าห้องเลย
โอเคโอเค
อ่าโอ้โห แป๊บเดียวดูดิ ดีดเป็น
เออ
วิ่งเป็นม้าเลย ก็ก็ก็เลยก็เลยอ่ะ
เออ
ทีนี้ทีนี้มาดูมาดูคือจริงๆ <laughs> ผมบอกแผนการเทรดไปแล้วแหละ <laughs> ว่าว่าว่าให้ว่าให้ให้ buy ขึ้นไปแล้วก็ target ก็คือเอ่อ
หนึ่งแปดหนึ่งสี่อ่ะ
ประมาณหนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งสี่ให้มองให้มองให้มองอย่างนี้
เออ
หนึ่งหนึ่งคือเห็นไหมหัวขาขึ้นมันเกิดแล้วนะหัวขาขึ้นของ time frame สามสิบนาทีเกิดแล้วคือตรงไหนเอ่ยตรงนี้เห็นไหมให้ผมบันทึกเมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะเมื่อกี้น่าจะหลุดไปอ่ะโอเค
ใช่ ครับ อ่าใช่สิ
เอ่อ
มันย่อจริง
ให้ให้ให้มอง
ๆมันถึง
เออ
มันถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดของห้านาทีมันย่อจริงๆอาจารย์
เออถึงแล้วใช่ไหมให้ให้ให้มองให้มอง time frame ใหญ่ใหญ่ขึ้นแล้วกันพี่นั่นนั่น time frame ของสามสิบนาทีเนี่ยหนึ่งคืออ่าโอเคเนี่ยมันถ้าถ้ามันถ้ามันเล่นมาอย่างนี้แล้วปั้งจบหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าจบปุ๊บตรงนี้คือจบไปหนึ่ง cycle ตรงนี้น่าจะจบเป็นหนึ่ง
อืม
cycle แล้วก็กำลังตอนเนี้ยที่ที่เรากำลังเล่นกันอยู่ตอนเนี้ยก็คือเป็น
อืม
cycle ใหม่ละ เป็น cycle ใหม่อ่าอาจจะเป็นอะไรฮะ
ครับ
ขึ้นมาขึ้นไอ้ขาขึ้นตรงนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ขึ้นเลยนะไม่ไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
เอ บีซีได้
อาจจะขึ้นมาเป็นขาที่หนึ่งเป็น A ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็อะไรฮะ เดี๋ยวจะมีการย่อย่ออะไรฮะ
อืม
ย่อยก low อ่าย่อยก
ขึ้น ยอดขึ้น
low แล้วแล้วพี่คิดดูโซน volume ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วนะ เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันไม่ไม่ได้อยู่ตรงตรงนี้นะหนึ่งแปดศูนย์สองหนึ่งแปดศูนย์สามตรงนี้นะ
อ่า
อ่า เนี่ย ตอนนี้ volume มันดันขึ้นมาแล้ว กลายเป็นว่าเฮ้ย แนวกลายเป็นแนวรับ แนวรับนะตอนนี้ก็คือ
อาจารย์ดูจาก
ตรง
อาจารย์
ตรง ตรง indi
ดู volume ตรงไหนอะคะ
อ่า
เอ่อ นี่พี่พี่เห็น indicator ตรงนี้ไหม
ตรงจุด เหรอ จุดเขียวเหรอเป็นจุดเหรอ
จุดเขียว ใช่ใช่ฮะเป็นเป็นเนี่ย เป็นแนวเนี่ยเนี่ย แนวต้านก็จะอยู่ตรงนี้
แต่ก่อนเมื่อกี้มัน เมื่อกี้มันจะ
อ่าฮะ คือโซนล่างให้ให้ดูให้ดูโซน volume โซนล่างตอนตอนนี้ก่อนก็จะอยู่ตรงนี้ อ่าหนึ่งเจ็ดเก้าแปดแล้วก็โซน volume โซนล่างอีกแนวหนึ่งก็คือตรงนี้
ครับ
หนึ่งแปดศูนย์สาม
เออ
อ่าหนึ่งแปดศูนย์สามวันนั้นให้
เออ
อืม
ก็เลยมองว่าไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยให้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 เราถือเป็น risk risk reward แล้วกัน ถือเป็น risk reward ก็คือให้ประเมินว่าถ้าเราจะเข้าจังหวะจังหวะที่เขา throw back ลงมา
อาจารย์คะแล้ว volume จุดเขียวกับจุดแดงต่างกันยังไง
อืม
อ่า volume โซนโซนแดงจุดแดงจะเป็นแนวต้านฮะ นี่นี่ตรงนี้จะเป็นแนวต้าน
อืม
อ่าไอเนี่ยเนี่ยจะเป็นแนวต้าน Come inside, come inside. ลูกสาว
อ๋อมาตามป๊าป๊า ป๊าป๊าหายไปไหน
เออ
ป๊าป๊ามาจุดแดงจุดเขียว
เอ่อก็ก็
อ่าต่อต่อต่อ
ก็ก็ก็ให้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 ดูจังหวะนี้แล้วกันพี่ จังหวะว่าไอ้ไอ้การขึ้นชุดเนี้ยผมผมอ่ะส่วนยังยังมองว่ามันจะไปถึงหนึ่งแปดหนึ่งสี่นะเอ้ยประมาณหนึ่งแปดหนึ่งสามแล้วกัน อ่าตีว่าประมาณหนึ่งแปดหนึ่งสามแล้วก็เออ
อ่าก็ได้
เดี๋ยวขอวัดเป้านะคือตอนเนี้ยมัน break มัน break high ไปแล้ว
ครับ
อ่าใช้ตรงนี้
วัดเป้าขาขึ้นนะ
วัดเป้าขาขึ้นฮะ
หนึ่งแปดหนึ่งสี่จุด
เป้าขึ้นก็อ่าหนึ่งแปดเนี่ยตรงก็ตรงนี้แหละหนึ่งแปดหนึ่งสี่
หนึ่งห้า
หนึ่งแปดหนึ่งสี่จุดแปดโดยประมาณตรงนี้ อ่าหนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งสี่จุดแปดโดยประมาณคิดว่า
ครับ
คิดว่าถ้ามาถึงตรงนี้ยังไงก็ร่วงนะ <laughs> ยังไงก็ร่วงนะ ยังไงก็ร่วงนะ แล้วก็ลองไปย่อยย่อย ย่อยไปดูตาม time frame ห้านาทีที่พี่เอื้อมว่าเมื่อกี้ อ่า time frame ห้านาทีกลายเป็นว่าเฮ้ยห้านาทีมัน
หนึ่งสี่
overbought แล้ว เห็นไหม time frame ห้านาทีกลายเป็น overbought แล้ว แล้วก็เฮ้ยมี
ครับ
volume หนาๆที่ดักไว้อยู่ก็คือตรงตรง high เดิมตรงนี้เลย เนี่ยประมาณหนึ่งแปดศูนย์เก้า หนึ่งแปดศูนย์แปด
อ๋อ
กว่าๆ อ่าหนึ่งแปดศูนย์แปด กว่าๆตรงนั้น แล้วก็ price pattern เฮ้ยมันมานะ
อืมมาถึงมันยุบเลยอาจารย์
เออไม่ดู
price pattern มันมานะเนี่ย
ดับเบิลยู
เนี่ยปั้งเห็นไหมแล้วก็ในห้านาทีตามที่พี่เอื้อมว่าเมื่อกี้ตรงนี้คืออะไรฮะเนี่ยเห็นไหม
อืม
divergent ถูกไหมแล้วก็วัดเป้าขึ้นไปเท่าไหร่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด
อืม
ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด
อืมเห็นไหม
อื
หนึ่งศูนย์แปดจุดเจ็ดห้า
ม
เนี่ยปึ้งกลาง
มันมาถึงแล้วมันก็ยุบเลยอาจารย์
เห็นไหม เนี่ยหนึ่งแปดศูนย์แปดจุดเก้าเนี่ยเห็นไหมปึ้ง
อ
ล่วงเลยื
ม
โอ้แสดงว่าพี่เอื้อมได้ไม้นี้ใช่ไหม <laughs>
ได้ปิดไปแล้ว
เออสวยสวย
อืม
เออเล่นเล่นเล่นตาม risk reward เราพี่จริงๆจริงๆผมทักเมื่อวานอ่ะแค่หยอกหยอก
ไม่ต้องเลยไม้นั้นเนี่ยยิงต้องจุดสามแล้วคิดดูโดนมันลากลงมา
เออแล้วก็ตอนตอนนี้เอ่อโมเมนโมเมนตัมของห้านาทีถือถือว่าถือว่าถือว่าโอเคแล้วนะเพราะอะไรฮะเอ่ออาร์
อืม
เอส ไอ overbought ล่าสุดเมื่อวานก็คืออยู่แถวๆโซนนี้โซนนี้เห็นไหมเนี่ยก็คืออยู่แถวๆโซนนี้อยู่แถวๆโซนนี้
ครับ
อยู่แถวๆโซนนี้ เท่ากับว่าปึ้งลงมาเล่น oversold เห็นไหม อาร์ เอส ไอ oversold
อืม
ปึ้งแล้วก็ดีดสู้ปั้งเกิดอะไรขึ้นฮะ อาร์ เอส ไอ overbought break high ถูกไหมเท่ากับว่าณณตอนนี้นะโมเมนโมเมนตัมก็เลยมองว่าเฮ้ยน่าจะเล่นย่อแถวๆสักหนึ่งแปดศูนย์สอง
อืม
หนึ่งแปดศูนย์สามโซนนี้เพื่อขึ้นไปเล่นเพื่อขึ้นไปเล่นโซนบนประมาณประมาณหนึ่งแปดหนึ่งสี่
อา
หนึ่งแปดหนึ่งสามโดยประมาณอ่าน่าน่าน่าจะได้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 ท่านั้นน่าจะได้ท่านั้น
อา